สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่หงจะมาแจกสูตรการต้มน้ำปลาร้าสูตรดั้งเดิมโบราณรุ่นปู่ย่าตายายกันเลยนะคะ ต้มวิธีนี้น้ำปลาร้าของเราจะมีกลิ่นหอมและนัวไม่มีกลิ่นคาว เวลาที่เรานำไปปรุงอาหารแน่นอนค่ะ ขั้นตอนการทำเราก็นำน้ำปลาร้าเก่าที่มีอายุหลายปีนะคะ ที่ไม่มีเนื้อปลาร้านะคะ มีแต่ปลาร้าและก็เศษกากก้างของปลานะคะเราจะไม่ทิ้งเพราะว่าเป็นปลาร้าเก่านะคะ เราก็จะนำมาใส่หม้อนะคะแม่หงใช้หม้อสามสิบนะคะ เกือบเต็มเลยค่ะ แล้วเราก็นำมาตั้งไฟต้มจนน้ำปลาร้าของเราเดือดนะคะ พอน้ำปลาร้าเดือดเราก็จะใส่ใบเตยลงไปนะคะ ใบเตยนี่ใส่เยอะๆยิ่งดีนะคะ ตามด้วยใบน้อยหน่านะคะ จะดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็เพิ่มความนัวค่ะ แล้วก็ใบหม่อนนะคะ ใส่ไปประมาณหนึ่งกรัมนะคะ ตามด้วยใบกระถินนะคะ ทั้งใบทั้งก้านนะคะ ประมาณหนึ่งกรัมเหมือนกันค่ะ สรุปเราจะใส่ใบกระถิน ใบหม่อน ใบเตย ใบน้อยหน่านะคะ ประมาณหนึ่งกำมือใหญ่ๆเลยนะคะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมยิ่งดับกลิ่นคาวดีมากค่ะ ใบเตยก็จะช่วยดับกลิ่นคาว ใบน้อยหน่าก็จะช่วยดับกลิ่นคาวเพิ่มความนัว แล้วใบหม่อนก็จะเพิ่มความนัว ใบกระถินจะเพิ่มสีของน้ำปลาร้าจะเป็นสีแดงสวยนะคะ แล้วเราก็จะต้มให้เดือดไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ให้กลิ่นของใบหม่อนใบกระถินใบเตย แล้วก็ใบน้อยหน่าของเรามีกลิ่นหอมออกมานะคะ และเราจะชิมดูรสชาติความเค็มของน้ำปลาร้านะคะ แม่หงก็จะเติมน้ำค่ะ เราจะเติมน้ำประมาณสี่กระบวยนะคะ เพื่อลดความเค็มของน้ำปลาร้าค่ะ หลังจากเติมน้ำเราก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบนะคะ แล้วเราก็ชิมดูรสชาติความเค็มของน้ำปลาร้าที่เราต้มนะคะ ถ้าเราพอใจแล้วแค่นี้เราก็จะได้น้ำปลาร้าสูตรดั้งเดิม ไม่ปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะ หากใครชอบผงชูรสนะคะ ให้เติมลงได้นะคะ สำหรับสูตรการต้มน้ำปลาร้าสูตรนี้นะคะ น้ำปลาร้าของเราสามารถนำไปใส่แกง ใส่ส้มตำได้หมดเลยนะคะ จะทำอะไรเมนูอะไรคือได้หมดทุกเมนูเลยนะคะ เพราะเราไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่น้ำมะขามเปียก ไม่ใส่กะปิ แล้วก็ไม่ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ เราจะต้มแบบสูตรดั้งเดิม ค่ะสำหรับสูตรนี้ถ้าใครที่ต้องการจะนำไปปรุงให้เป็นน้ำปลาร้าใส่ส้มตำนะคะ หลังจากที่เรากรองเสร็จเราก็นำไปต้มปรุงใหม่เพิ่มได้นะคะสำหรับวิธีการต้มน้ำปลาร้าใส่ส้มตำของแม่หง แม่หงก็ได้ลงไว้แล้วนะคะ มีหลายสูตรมากๆเลยค่ะ ตามไปชมได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สพักให้เย็นนะคะ แล้วค่อยนำไปกรอง เอาน้ำใส่ขวดโหลใส่ขวดไว้ใช้ปรุงอาหารนะคะ สูตรนี้จะเก็บได้นานเป็นปีเลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หงก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ หากชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์คลิปไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ